D-Max นะครับ ติดฟิล์มยังไง เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนนะจ๊ะ ไปเลย สำหรับคันนี้นะครับพี่เอกแนะนำนะครับ วิธีติดฟิล์มที่ประหยัดและได้คุณภาพนะครับ อันดับแรกนะครับ ประหยัดเราใช้ฟิล์มคาร์บอนรอบคันก่อนนะครับ เป็นคาร์บอนแท้นะครับนาโนคาร์บอนนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ สวยงามเลย แล้วก็บานหน้านะครับ เลือกเซรามิกพรีเมียมแท้นะครับ เราจะได้เรื่องของการกันร้อนได้ดี ความเคลียร์ใสของเนื้อฟิล์มนะครับ จะได้ราคาที่รวมแล้วประหยัดกว่านะครับมาดูข้างในเลย มาดูบานหน้านะครับเซรามิกแท้จะให้ความเคลียร์ใสอย่างนี้เลย ปิ้งอย่างนี้เลยดูด้านข้างสักนิดนะครับ คาร์บอนนะครับเป็นไง ดูด้านหลังกันหน่อย คุณภาพดีทั้งคันนะครับ ในราคาที่ไม่แรงเลยจริงๆสำหรับว่า คนที่ต้องการคุณภาพและราคาไม่แรงเกินไปนะครับ แนะนำสไตล์นี้เลยนะครับบานหน้าเป็นเซรามิกพรีเมียมแท้นะครับ รอบคันเป็นคาร์บอนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ที่นี่ AutoMate รู้ลึกรู้จริงบริการด้วยรอยยิ้มครับ